เอาให้ผู้สาวเด้อสิทากินอยู่นี่ล่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
ใส่ละยิบแนวใดล่ะยะเปะให้ได้เด้อนี่
มา
เออนี่
ติดหม้อทีละ
เอามาอีกเอาผ้ามาซุมนี่เปะแล้วแล้วนี่
ไปแล้วยังตะพุ่น
เออยังแต่เขาเฮ็ดแนวใดล่ะโอ้ยหมด
เออไอที่ว่าสิเอามาตัดอีกอยู่ที่เลยย่า
เดี๋ยวนี่
มันหมดหรือเปล่า
เอาเอาเสื้อกระป๋องเอาติดไว้เอาเสื้อกระป๋อง
มันหมดแล้ว
อันนี้แม่
มันหมดแล้วย่า
ทำทำกี้ล่ะ
หมดแล้วบอกนี่ไงนี่ไง
เออคอยทำหมดแล้ว
นี่ไงผ้าเอาผ้านี่แตะผ้าก่อน
เออ ฮะ
ผ้าก่อนก็ได้
แตะผ้าก่อนแล้วค่อยตัดอีก
คอยเฮ็ดบ่เป็นไอ้นั่น
ไปใช้สิบ่เป็น
เดี๋ยวนี่
เออถ้าอย่างเงี้ยทำได้อยู่อันนี้
สองอันนี่ ตอนนี้นะ
เออให้ภาษาคนเย็บ
โอ้อายุหันบ่
จ้ะ เนี่ยนี่สิตัดใส่กับนี่ไว้
ตัดใส่แล้วใส่กระป๋องอันนี้ไว้เนี่ย
เออเออเออ
หมากสิดากินสมกัน
อ่ะ
เอ๊ะทำไมมันมันแดดนะทำไม
อ่ะใส่อันใส่อันนี้เด้อนี่ใส่กระป๋องนี่มันจะไม่ปิวไปที่เด้อ
เออ
เนาะแม่น
กลัวตอนเย็นตอนแรงมันจะปิวได้
นั่นไงในนั้นน่ะ
จักอันใดเป็นอันใด
นั่นน่ะกระป๋องนั่นน่ะกระป๋องหลังเจ้าน่ะ นั่นน่ะ
นี่บ่
ใส่กระป๋องไว้
นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวคอยจะมาตัดใส่ ไม่อันเนี้ย อันนี้เขาแยกเขาที่เขาแยกนะภาษา อันเนี้ยอันนี้ใส่นี่ไว้
อืม
มันก็อันเดียวกันอันนี้
นิ่งว่ะ
อืม จะได้บ่มีดปู
เอาน้ำน้ำห้าวแล้วล้างฮะ
ปูเอาไว้ใส่
มีดไอ้ปูมันเอามีดมามันมันมันเอามือแล้วบ่มีดมันได้
แม่นบ่โอ้ยเอาไปนำแล้วค่ะ
เออ อืม อ่ะซุปนี้น่ะได้แล้วหมดแล้วเหรอวะ
เออ
กันยังซุปนี้เนาะ
เออ
มาเอามาแยกมามา
อ่ะยังนี่ละเลือกดู
โอ้มือนี้
ก็มีเจ้าแล้ว
โอ้เขา
เอาอันนี้อันนี้ยังไม่ติดเบิดบ่หรือติดเบิดแล้วนี่อันนี้ยังอันนี้ติดยังยังไม่เลย
แอนติดแล้ว จากอันใดบ่ติดก็ให้แอน
มาภาษากันไกล กันไกลหมูหมูหมู
อืม
อืม
อ้าวไม่ได้ แว่นตาไม่ได้เห็นหูเด้อเฮ้ย
โอ้ยบ่เห็นแล้วก็จังสิได้ใส่แว่นตาบ่
ปาด
ดูมัน ดู
งมงัวงมงัวอยู่นี่ล่ะ
ดูมันขี่กัน ดูมันขี่กันภาษา
หึ
มันขี่กัน
โอ้ยมันก็บ่ว่าแล้วเว้ย
ดึงมันดึงกันแล้ว
เอ้ยมันขี่กันพี่น้อง
ดึงกันไปดึงกันมานี่
ได้ยินเสียงคึกคักคึกคืนเลยเนาะ
ฮะ
โอ้ย
เจอแล้ว
มาแล้วผม
ผู้สาวก็ตื่นนั่นแหล้วเสียงรุ่นนี้เฮ้ย
<laughs>
เสียงดังผลึกแอดชีดก็ได้ ปากแปรเอ้ย
แก๊งแก๊ง แก๊งก่อกวนกันสร้างไปจีบสาวแล้วพี่น้องเอ้ย
เหมามาให้สวกินเด้อกล้วยทอดเด้อ
ไลฟ์สดไปนำแล้วน่ะ อืม
ถือไลฟ์สดไปพร้อมบ่
เออ
ว่าอยู่ว่าเสียงวากวายอยู่นี่
อืม มันเหงาเหรอเนาะ
อืม
อืม
ลุงสิเบิ่งไล่นะโอ้หาผัวสิเอ้ยบ่แล้วจักเทื่อเนาะสาระละละว่า พากันไปหาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่หั่น
มาสิได้หายเดี๋ยวติ
อืม
ผู้สาวก็ตื่นนั่นแหล้วเสียงดังปานนี่ ไปนำกันเบิดทั้งสี่เลย
อืม
ตุ๊กกี้เด้ซะ
ที่ส่วนที่ผัวไปส่งของ ของไปส่งของ
อืม <laughs> แกอันนั้นละยาเอ้ยงมมัวงมมัว
โอ้ กลมแกะอันนี้นะพี่บ่เอาจักเถอะ
บ่ออกจากกันแจ้เทื่อเพื่อสิได้
แม่น กาวสองหน้าเนี่ยเขายังว่าเอามันก็สั้นเดียวตุกกี้ไม่ใช่
บ่หลอกออกติ
อืมต้องลอกออกย่าโอ้คือเอาเนี่ยเอาซาเดียวซั่นเนาะ
เพื่อสิได้
เพื่อเราได้แต่ละอันพี่น้องเอ้ยสวเฮ็ดนี่
งมอยู่นี่แหละติ
งมอยู่นี่ล่ะ เพื่อเราจะได้แต่ละอัน
แอนมาบ่ได้เลย
เอ็นเข้ามาวันนี้วันวันจันทร์ก็วันอังคารอังคารก็วันพุธแล้วก็ส่งของหมดแล้วเขาก็มา
อืม
เพราะวันอังวันจันทร์กับวันอังคารนี่นะ
อ้าวหนุ่มเสือเราหายไปไหนนี่ว่าได้ไปกับแก๊งวุ่นวายแล้วนั่น
อ๋อ
อืม
หนุ่มเสือไปไหนนี่
ลุงเสือก็ลงคลิปอัพคลิปแบบนั้นอยู่หันแหละ
เอาคลิปเก่ามาลงเหรอ
บ่เห็นบ่อยู่หัน
อืมตามช่อง อยู่หันแหละอยู่แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็เห็นเลย อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวยาวมาก่อน ยาวมาหาห้องน้ำ ว่าโอ้ยหาห้องน้ำเราได้เป็นเอ็ดอันต่อน้ำ ชื่ออันนี้ประดา
อืม เดี๋ยวเย็นๆสักน้อยก่อน
เมื่อเอินผัด
แล้วค่อยไป
นี่เด้บ้านป้าโอก็ยังไม่ได้โหดอยู่นี่
อืม
รถรถบ้านป้าโอแล้ว เมื่อเอินกับป้าที่บ้านมาเอ็ดอันนั้นมาตอนแรงกับป้าเดี๋ยวทำความสะอาด
เขาอ๋อเขาไปนอนเนาะ
เขาไปนอน
นอนแหละเนาะเพราะว่า
แล้วก็ทำความสะอาดเอฟลูกเอฟซีจะมาพัก
งานมันเป็นยามมื้อเช้าพุ่นเด้ จังหันยามมื้อเช้าพุ่น
อืม
แวะซื้อแนวกินไปให้เสือ
พักเนาะไม่ได้ตัดน้ำมัน
อืม เอาฟืนลงเตา
ว่าลานป้าเดี๋ยวไปเอาไม้อันนั้นเหมือนนั้นมายุค่า
อืม
หน้าเจ้านั่นนะหน้าเจ้าน่ะ
อยู่ไส อืม
ไม่ได้เรามันเหมือนแล้วเนาะไม้น้อยนะ ตอนทุกคนเจ้าลูกกาทุกคนพาเดี๋ยวไปเอานะ
เออ
ว่าเรามา
มันก็มีแหละเนาะไม้ไผสิไปตัดเบิดทุกต้นปานนั้น
เนี่ยได้อยู่อ่ะ
ก็ตัดเอาแต่ต้นใหญ่แหละไปขาย
โอ้ต้นน้อยอย่างเนาะ
โอ
เออ้
ได้เงินหลายบ่
หือ
ได้เท่าไหร่
บ่แล้วเที่ยวละพันกว่าบาท
อ๋อ
อืม
ไอ้ต้นยูคาน่ะนะ
เออ
อืม
ตันละพันสองเนาะ
อืมอืม
อืม
ก็คิดเบิ่งเอาแล้วเพื่อสิได้ตันหนึ่ง
อืมก็ปลูกยางพาราไปเลย
มันบ่มีนาหลายปานนั้น
เออมันมีหล่นทีมันมีทีเออ
เราบ่มีที่เนาะย่าเนาะ อันนี้อาศัยปลูกเลาะทางเลาะริมทางริมคันแทนาเด้เดี๋ยวนี้นะ
อืม
พอได้ตัดพอได้ขาย พอได้แก้ขัด
แต่ก่อนมัน ราคาถูกเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาแล้ว
ไปตัดมาเฮ็ดหยัง
คนปลูกก็
มาตัดมาอันนี้ปลูก เป็นข้าวอะไรนะ
อืม คนปลูกก็เริ่มมีกำลังใจ
อืม อืมไม่น้อยเพราะว่าข้อยขายให้เขาเจ้าเราก็ได้สองปีหนึ่งเนาะ
อืม
ดีตัวมันยังใหญ่ได้ให้ตัดขาย
เฮ็ดอันนี้ปลูกแล้วก็เลยเฮ็ดได้ไหมเฮ็ดได้ไหมบัดนี้เฮ็ดได้ไหมเฮ็ดอันนั้น ฝังลึก
อืม
ๆถ้าเบิ่งมาอื่นแล้วละป้าเอ็ดนั่นเลย อันยังแล้วเนาะเราเอ็ดเราเอ็ดอันนี้ยังไม่แล้วเราเอ็ดแทนอันนี้ไม่แล้ว นะ เออ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ่ะระวังนะเด้อ ค่าที่พัก เออ อืม เออกระจัดตามมาบายสีของ อืม